สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชัยยานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ตำบลแช่ช้างนะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ตรงด้านหน้าท่านเลยนะครับ เป็นสวนผสมนะครับ แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาเล็กๆอยู่หนึ่งบ่อนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้มีอยู่ สาม ไร่ สาม งาน สี่สิบสาม ตารางวานะครับ ก็ตรงด้านหน้าท่านเลยนะครับ พื้นที่ก็มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับ พร้อมที่จะปลูกบ้านอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่มีวิวภูเขานะครับ วิวทุ่งนาอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ที่ผืนนี้ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ที่ผืนนี้ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ด้านในก็จะปลูกพวกมะม่วงมะนาวนะครับ ต้นกล้วยนะครับ พืชผักสวนครัวก็เต็มเลยนะครับ ก็ประมาณประมาณนี้นะครับ พื้นที่ก็เรียบเลยนะครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมสวยนะครับ ห่างทางหลวง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ สันกำแพงสายเก่านะครับ แม่ออน เพียง สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ที่ผืนนี้ ที่ผืนนี้ก็เป็นเอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ก็ไม่เปี่ยวเลยนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน เหมาะจะทำบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศนะครับ ตรงนี้ ขอย้ำนะครับ สามไร่ สามงาน สี่สิบสาม ตารางวา ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ที่ผืนนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหลังที่ก็ด้านนี้เลยนะครับ เป็นทิศตะวันตกนะครับ ด้านซ้ายมือของตอนนี้นะครับ ก็จากหน้าจอก็เป็นทางทิศใต้ ขวามือก็จะเป็นทางทิศเหนือนะครับ ก็พื้นที่ก็ไปถึงเสาสีขาวๆด้านหน้าเลยนะครับ จะมีทุ่งนานะครับ จากภาพมุมสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเล็กๆนะครับ ไว้เลี้ยงปลานะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกษตรพอเพียงนะครับ เจ้าของทำไว้นะครับ ก็สะอาดสะอ้านสบายหูสบายตา เหมาะที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัย สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ทำบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศนะครับ ก็เหมาะมากครับตรงนี้ ด้านนี้ทางทิศตะวันออกนะครับ ก็เป็นวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สอง สี่ตัวและ ซี เอ็ม นะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ